สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ เมื่อวานครูก็ได้กล่าวแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้กล่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับกลุ่มที่ 2นะครับ จริงๆคุณครูก็ ย้ายกัน3คนนะครับ แต่ครูยังถือว่ามีโอกาสได้กล่าว ลานักเรียนนะครับ นะครูบุ๊กกับครูนุ๊กไม่ได้กล่าว นะครูเป็นตัวแทนแล้วกันนะครับเราอยู่นี่มา ปี 54 ตอนนี้ 64 10 ปีกว่า นะครับ แล้วก็ครูจะได้ย้ายไปโรงเรียนใหม่ที่นักเรียนที่สอนม.1 ถึงม.6 เช่นกันนะครับ ครูก็จะได้ย้ายไปวันศุกร์นี้ นะครับตอนนั้นครูก็ไปส่งกันที่วันศุกร์ ตอนเช้า แล้วครูก็อยู่ ถึงพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะครับ แล้วก็วันพฤหัสตอนเช้าก็ลง นะครับเอาหนังสือไป ทำเรื่องย้ายนะครับ ยังไงก็สุดท้ายก็ฝากถึงนักเรียนทุกคนนะครับขอให้เราตั้งใจ นะครับ สู้ เพื่อตัวเองนะครับ ก็พูดได้แค่นี้เนาะนะครับขอบใจนักเรียนทุกคนนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ
ครับนักเรียนครับหลังจากนี้นะครับก็ ให้นักเรียนไปพบครูที่ปรึกษาเลยนะครับ โอเคถ้างั้นสรุปง่ายๆก็คือใบคำร้อง